สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ สอบติดแอร์สายไหนได้บ้าง ที่จริงมีตั้งหลายสายการบินเลยนะคะ ที่ไม่วัดส่วนสูงนะคะ อย่างเช่น Cathay Pacific Hong Kong Airlines เอช เค Express สามสายนี้ไม่ได้วัดส่วนสูงค่ะ ให้หนูแค่เอื้อมแตะนะคะ เอื้อมแตะมือเดียวด้วย สองร้อยแปด เซนเท่านั้น มาลองทำกันเลยค่ะ เวลาเอื้อมแตะนะคะ ต้องถอดรองเท้าเขย่งได้นะฮึบเก็บลม ไป ปืดอันนี้พอ <laughs> ต้องค้างเอาไว้หนึ่งสองฮึบอย่างนี้ค้างได้เกิน สองร้อยแปด เซนผ่านค่ะ ส่วน Jetstar นะคะ จะเอื้อมแตะสองมือพร้อมกันเลยค่ะ ไปลองดู สองร้อยสิบ เซนหนึ่งสองสาม ฮึบ อึ๊บโอ้โหไต่มากเลย ไต่เป็นเมียสไปเดอร์แมนเลย อันนี้ยังไม่ถึงนะคะ มาลองดูกันอีกหนึ่งสายนะคะ Qatar Airways นะคะ เอื้อมแตะ